สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้านะครับ พี่น้อง เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งงานอีกหนึ่งวัน มื้อนี้เฮาเล่นอยู่วัดโพธิ์ศรีธาตุครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับแล้วแล้วพี่น้อง บัดนี้เฮาจะเดินทางต่อไปบ้านกุดกวางอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมื้อแลงครับ บรรยากาศหลังยามเช้าย่างสากรถบัสก่อนพี่น้องบัดนี้มื้อนี้สถานที่ครับแคบแฮงครับ ก็เลยต้องแบบย่างระวังแหน่พี่น้อง สถานที่คับแคบต้องแหย่ไปเอาขออภัยในความไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมเพราะว่ามื้อคืนนี้นอนเอาแฮงพร้อมแล้วก็ไลฟ์สดบ่ดนปานใดครับมื้อคืนนี้ได้คลิปหนึ่งตอนไปเฮ็ดบุญไหว้พระให้พี่น้องเราได้รับชมกันนะครับคือบรรยากาศหน้างานเราพี่น้องมื้อนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ออกมาจากปล่องใดเนาะมื้อคืนข่อยเนาะบัดนี้หาปล่องออกบ่เห็นเด้บัดหาทางออกก่อนพี่น้องมื้อนี้ได้มีโอกาส <laughs> มาจอดรถข้างเรือนเพิ่นนะครับ รับฝากรถ เพราะว่าข้างทางมันอันตรายก็เลยมาฝากจอดอยู่หลังบ้านเพิ่นนะครับ พี่น้อง60บาทย่างผ่านเรือนเพิ่นขออนุญาตเด้อเจ้าของอันนี้ก็ได้ <laughs> จอดข้างกับกุ้งทินกรแต่ว่าเจ้าโตเพิ่นบ่ได้มาอยู่พี่น้อง มาฮอดก่อนมื้อแลงเราเดินทางไกลเดะขอนแก่นโอ๊ยมื้อแลงพะนะแล้วจากนี้กลับขอนแก่นครับพี่น้องกล้องก็สิเป็นสั่นๆแหน่เด้อเพราะว่า อันเทิงพายกระปุงกระตารถผู้ใดเนี่ยนี่รถหมอลำเราตัวนี้พี่น้อง เดินทางไกลต่อครับมื้อนี้ อันนี้นะครับ พี่น้องเราก็มาฮอดแล้วนะครับย่างงกๆๆมาผู้เดียวจั่งใดว่าหั้นนี่เราก็มาฮอดแล้วนะครับ เพราะว่าโบ้ย่างลัดป่าลัดดงมา
โอ้ยไปลัดไปทางนี้เฮียนเพิ่น
เว้าเปรียบเทียบ
เฮียนเพิ่นจับบ่ดี
อิหยังไปบูหนามไปบูมาแต่ไสคือเป็นหนางซั้นคือเป็นทรงผมจั่งซั้นอุญะอะยะ
ใส่หัวมอนบ่คันได้นั่น
เอ้า
เพิ่นดับไฟก่อนบ่คันได้เป่า
ผู้ใดเป็นมอญเป็นหยังคือบ่ใส่หัวเจ้าของนี่ไปใส่หัวหยังหัวมอญ
หัวอันเหลี่ยมๆน่ะเขาเอิ้นหัวมอน
มันบ่ได้เหลื่อมเดะล่ะ
พุ่นๆไปเว้าพุ่นไป
ติ
เดินทางไกลได้มื้อนี้200กว่าโลพุ่นนี่
ไปไสอะ
ตาแดงยังวะ
ไปไสบอกพี่บอกน้องเพิ่นว่าไปไสเร็วๆเว้ามา
มื้อแลงพ้อกันบ้านกุดกว้างเด้อพี่น้องเด้อครับผม
กว้างไสกว้างส่ำใด
กว้างส่ำ
ล้มแข่งอยู่บ่
สิเป็นบังได้ดีวะสิเอาบ่วะบ้านกุดกว้างขอนแก่นพี่น้องบ่ต้องเล่นดอก
โอ้ยคนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะพ้อกับกุ้งนะอั่นทินกรนะครับ
บ้านกุดกว้างขอนแก่นครับผม ครับผม
แล้วก็พ้อกับระเบียบวาทะศิลป์อยู่
ธินกรซาวด์แอนด์ไลท์
เซาใดจักถ้วยแหน่ซั้นเซา
<laughs> เพิ่นขอบคุณซาวเด้นี่
เอาน้ำปลาแดกเด้อ
อู้
เราสิเดินทางต่อนะครับพี่น้อง
ครับผม บ่ได้คุยเอออยู่พี่ตัวนี้
เออ
บอกว่าท่านโตดอกคุยเอออยู่
โอ้ยแม่นเออบ่เออก็บ่ทันดอก ต่อยหากุ้งบ่ได้ เอาแน่จริงเอาบ่นี่คลิปนี้ท้าเลยต่อยหากุ้งบ่กล้ารับท้าเลยติ
บ่ บ่กล้ารับท้าเลย
อิหยังนี่จุดหยังโอ้ย
โอ้ผู้ใดมาเฮ็ดหยังอีกขี้นกมันใส่อีกบ่นี่
เออนี่โศกตัวนั้น
นี่นี่นี่
แน่ๆๆๆๆ
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
02เลยบ่
เพิ่นมาติด
เลขรถ01เลขอันนี้02มันสิแม่นอยู่คืออยู่บ่ล่ะกุ้ง02นี่
แม่น จักบ่
มื้อแลงได้เงินออกมันแม่นติ
จัก
ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง02นะครับ
โอ้ยอย่าไปหาเสียเราเด้อพี่น้องเด้อ
คันบ่ถูก คันบ่ถูกก็นี่ล่ะยำเลาเลย
โอ้ยบ่ได้บอกให้ซื้อเด้อครับพี่น้องแมว
คันบ่ถูกก็จัดการเลยนี่
บ่ได้บอกเด้อครับบอกว่าอันนี้ซื้อรถอันนี้เพิ่นเอามาติดไว้ให้
ที่
นี่
เอาพี่น้องเรียบร้อยคลิปนี้ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเอาถ่ายมาแต่พุ่นแล้วถ่ายออกมาแล้ว
ส่ำเนี่ย ติ
นี่ล่ะพี่ทีเขาเดินทางต่อมาแล้วพอกันบ้านคูกวางอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง
เอออยู่เอออยู่ ครับผม
เอาไปเดินทางต่อมันไกลให้ไปนอนบ้านพักพุ่นละโอเคครับ
เดินทางไกลเด้มื้อนี้ ไป เดินทางเถอะพะยะค่ะเสด็จพี่
ไปเสด็จน้อง